ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวเข้าไปนะคะ เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย คุณจะเอาเงินมาให้ฉันทำไม ของฉันเหรอ จริงด้วยเงินของฉัน ฉันจะเอาไปฝากธนาคารพอดีเลยอะสงสัยเมื่อกี้จะลืมไว้ที่โต๊ะ อืม ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณ นี่นะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉัน ตอบแทนที่คุณเอาเงินมาคืนฉัน ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจให้จริงๆ อืม งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะสั่งออเดอร์กลับบ้านพอดี รบกวนคุณหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะทิป ที่นี่เขาให้ทิปแยกได้ค่ะ คุณบริการดี ฉันประทับใจ ฉันเต็มใจให้คุณค่ะ โอ๊ย
เฮ้ย เดินไงวะเนี่ยถึงมาชนฉันได้
เออฉันขอโทษนะคะ พอดีฉันไม่ได้มองทางอะค่ะ
อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่คุณเถอะเป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงต้องขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ คุณคนสวย จะรีบไปไหนครับ ผมยังไม่รู้จักคุณเลย
แล้วทำไมเราต้องรู้จักกันด้วยอะคะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่คะ
โถคุณใจร้ายกับผมจังเลยอ่ะ คุณมาที่นี่ครั้งแรกเหรอครับ ให้ผมแนะนำไหมเผื่อครั้งหน้าคุณมาจะได้อาหารเมนูเด็ด
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเกรงใจ ยังไงขอตัวก่อนนะคะ พอดีพ่อไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้าค่ะ
พี่โจขอเงินหน่อยดิ มีป่ะ จะไม่มีได้ไงวะ ก็เห็นทำงานอยู่เนี่ยอย่ามาโกหกนะเว้ย จะไม่ให้ดีๆใช่ปะ นี่พี่รู้ปะว่าผมต้องพาสาวไปเที่ยวเนี่ย ผมไม่มีเงินผมจะทำไง ถ้าผมอับอายเหรอ ขายขี้หน้าเหรอ ฮะ ได้ ไม่ให้ใช่ปะจะเอางี้ใช่ไหม ไหนบอกว่าไม่มีไง จำไว้นะพี่ เป็นพี่ก็ต้องหัดดูแลน้อง ก่อนพ่อแม่จากไปอ่ะเขาก็บอกไม่ใช่เหรอว่าให้พี่ดูแลผมไม่ดีอะ ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟหาเงินง่ายๆแค่เนี้ยทำเป็นงกไปได้ อ๋อ แต่ผมไม่ใจร้ายของพี่ไปหมดแล้วนะ เอาไป อย่ามายุ่งกับกู ไอ้ใบ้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  ฮัลโหลจ้ะ บิวสุดที่รักของพี่ อยู่ไหนแล้วเนี่ย พี่มาอยู่รอตามนัดแล้วเนี่ย เออแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ว่าไงครับ คุณคนสวย เออเปลี่ยนใจอยากให้ผมแนะนำร้านแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้นายทำอะไร
ทำอะไรอะครับ ผมก็จีบคุณอยู่นี่ไง
ฉันไม่ตลก ฉันถามว่านายทำอะไร
อะไรของคุณเนี่ย คนบ้าป่ะครับ ผมก็บอกอยู่เนี่ยว่าผมจีบคุณอยู่ ถ้าคุณไม่ชอบผม คุณก็แค่ปล่อยผมไป จะมายืนเล่นตัวให้ผมจีบอยู่ได้
ฉันไม่สนเรื่องของฉันหรอกนะ แต่นั่นเขาพี่ชายนาย นายทำแบบนั้นกับเขาได้ไง เขาเป็นพี่ชายนายนะ
โอ้ยน่ารำคาญว่ะอย่ามายุ่งนี่
หืม
พี่โจพี่โจ ดูนี่ดิพี่ ผมได้เกรดเอทุกตัวเลยพี่
บาสนี่ใครอ่ะอย่าบอกนะคนนี้น่ะเหรอ พี่ชายบาสอ่ะ
อ๋อใช่เนี่ยพี่โจพี่ชายเราเอง เนี่ยพี่โจแฟนผมเองชื่อบิวพี่เพิ่งคบกันได้หนึ่งเดือนนะครับ งั้น พี่ต้องพาผมไปกินหมูกระทะนะ งั้นก่อนไป เรามาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกก่อนดีกว่าพี่เอ้ย ที่ระลึก ไปกิน
นายรู้ไหมว่าพี่นายอะรักนายมากแค่ไหน ถ้านายไม่รู้นะ ก็รอดูได้เลย
โอ้ยทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย นี่พี่โจ น้ำเปล่าฉันไม่ดื่มฉันดื่มได้แค่น้ำส้ม เร็วๆสิชักช้าอยู่ได้ นี่พี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย พี่รู้ไหมว่ารองเท้าของฉันมันแพงแค่ไหนฮะ อี พี่เอาทิชชู่สกปรกขนาดนี้มาเช็ดรองเท้าฉันได้ยังไง ถอดเสื้อของพี่ออกมาเช็ด ถ้าไม่ทำ ฉันจะฟ้องผู้จัดการให้ไล่พี่ออก แล้วทีเนี้ย พี่จะเอาเงินที่ไหนให้บาส ถ้างั้นก็ถอดเสื้อออกมาเช็ดซะ พอแล้ว แล้วนี่น้องชายพี่หายไปไหน โอ๊ยถ้าไม่ติดว่ามันมีเงินให้ฉันหลอกนะฉันไม่อยู่หรอก ไปละ ฝากจ่ายค่าน้ำส้มด้วยละกัน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะมีเกะกะอะไรมึงเนี่ย
เป็นไง ทีนี้นายเห็นแล้วใช่ไหม ว่าวันวันหนึ่งอ่ะพี่ชายนายต้องเจออะไรบ้าง เขายอมเหนื่อยเพื่อให้นายอ่ะมีอนาคตที่ดี แต่นายกลับทำกับเขาแบบนี้เนี่ยนะ นายยังมีความเป็นคนอยู่ไหมอ่ะ
ครับ ผมเข้าใจแล้ว
แล้วนายยังจะเอาเงินที่พี่เขาหาได้ไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกับผู้หญิงคนนั้นอีกเหรอ นายเคยคิดจะถามพี่เขาสักคำไหม ว่าวันนี้พี่เขากินข้าวหรือยัง
ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วอะ
คนที่นายควรขอโทษอะไม่ใช่ฉัน แต่เป็นพี่เขานุ่น
พี่โจ้ ผมต่างหากอะที่ต้องเป็นคนขอโทษพี่ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษนะพี่ ที่ผ่านมา ผมไม่รู้เลยว่าพี่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับผมขนาดนี้ เดี๋ยวต่อไปอ่ะผมจะช่วยพี่เองนะ เดี๋ยวผมช่วยพี่เก็บร้าน แล้วเราไปกินหมูกระทะของโปรดเรากันนะ